นะครับอายุห้าสิบปีจากจังหวัดชัยนาทครับ
จากจังหวัด
ชัยนาทครับ
ค่ะ อ่านะคะบิอ่าก่อนใช้ มีอาการยังไงคะ
ก่อนใช้ไบโอสเปรย์ผมเกิดอุบัติเหตุนะโดนไฟฟ้าแรงสูงช็อตนะ
ครับ
แล้วเกิดเป็นแผลใน ตามร่างกายช่วง ซีกด้านขวา
ครับ
อ๋อ
ช็อตแรงมากไหมครับคุณพี่ครับ
ขอดูภาพนิดหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เหมือนเหมือนดิฉันเห็น
แรงแรงถึงขนาดว่าสลบเลยไหมหรือว่า
นี่
ผมสลบไปสามชั่วโมงครับ
ดูดิ ดูด้านบนใช่ไหมคะ
โอ้โห
Before we use, uh, before he used this, uh, he has an accident with electric and his skin uh, has has been burned ใช่ไหมคะ ทั้งตัวเลย
ครับ
อ่า
จากนั้นเริ่มรู้จักผลิตภัณฑ์และได้เริ่มใช้ตัวแรกเป็นอะไรครับคุณพี่
ผมใช้เป็นไบโอสเปรย์นะ
ครับ
อ่า
ใช้สำหรับพ่นแล้วผมพ่นเพิ่มที่บริเวณบาดแผลทั้งหมด ไปเป็นเวลาประมาณสองสัปดาห์ทำให้แผลผมแห้งเร็ว
อืม
และหายเร็วทั้งทั้งที่นายแพทย์ก็ผู้เป็นเจ้าของค่ายบอกว่าผม จะไม่มีเหงื่อออกบริเวณแผลเพราะว่าต่อมเหงื่อถูกทำลาย
ค่ะ
แต่ผลปรากฏว่าปัจจุบันนี้ผมได้ใช้ไบโอสเปรย์แล้ว ผมกลับมาเป็นปกติทุกอย่างครับ
อืม After he used biospray, uh, everything is go back to the same ค่ะ ทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ ก็หายเป็นปกตินะคะอ่ะนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสมพรเมธีวิวัฒน์นะคะ
ครับผม ครับผมขอบคุณ